สรุปผลงาน สี่ สโมสรไทยในเวทีเอเชีย เมืองทองยูไนเต็ดบุกไปชนะเซลังงอร์ ส่วนการท่าเรือ เอฟซี โดนเปอร์ซิบบันดุงตามตีเสมอท้ายเกม ในฟุตบอล AFC Champions League ทู ฟุตบอล AFC Champions League ทู นัดที่ ห้า กลุ่ม เอช ที่สนามเปตาลองจายาสเตเดียม ประเทศมาเลเซีย เซลังงอร์ทีมจากมาเลเซียซูเปอร์ลีกเสื้อสีเหลืองพบกับทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด ห้า นาทีเจ้าถิ่นมาได้ประตูขึ้นนำเร็ว หนึ่งศูนย์ จากเควนตินเชง ครึ่งหลังนาที ห้าสิบสอง เมืองทองยูไนเต็ดมาตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากเฟลิซิโอบาว นาทีที่ เจ็ดสิบห้า ปรเมศ อาจวิไลมายิงทำประตูให้เมืองทองยูไนเต็ดพลิกขึ้นนำเซลังงอ สองประตูต่อหนึ่ง จบเกมเมืองทองบุกไปชนะเซลังงอ สองหนึ่ง ทำให้เมืองทองขยับขึ้นมารั้งรองจ่าฝูง นัดสุดท้ายจะเปิดบ้านพบกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้วันที่ ห้า ธันวาคมนี้
ส่วนกลุ่ม F นัดที่ ห้า ที่ปทุมธานีสเตเดียม จังหวัดปทุมธานี สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี เสื้อสีส้มน้ำเงินพบกับเปอร์ซิบบันดุงจากอินโดนีเซีย นาทีที่ สิบเจ็ด ทีมเยือนขึ้นนำก่อนจากจุดโทษของชิโร่ อัลเวส แต่ถัดมาแค่นาทีเดียว ท่าเรือมาตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากลอนซาน่าดูบูย่า และนาทีที่ สามสิบเอ็ด ดูบูย่ามาทำประตูให้ท่าเรือแซงขึ้นนำ สองประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลังเกมช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า เปอร์ซิบบันดุงได้ประตูตีเสมอจากดาบิดซิลวา จบเกมเสมอกันไป สองประตูต่อสอง แบ่งกันไปทีมละแต้ม ทำให้การท่าเรือลงเตะ ห้า นัดมี สิบ คะแนน รั้งจ่าฝูงของกลุ่มพร้อมการันตีเข้ารอบน็อกเอาท์ ACL ทู เป็นครั้งแรกส่วนเปอร์ซิบบันดุงมี ห้า คะแนน อยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดอีกหนึ่งสโมสรไทยที่เล่นรายการนี้บุกไปพ่ายแทมปิเนสโรเวอร์จากสิงคโปร์ที่สนามจารันเบซา ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในคืนวันที่ผ่านมา ในศึกฟุตบอล AFC Champions League ทู ร่วงมาอยู่อันดับที่ สอง ทำให้ต้องลุ้นชิงอันดับหนึ่งกับนำดินในเกมสุดท้าย ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสโมสรหนึ่งเดียวจากไทยในศึกฟุตบอล AFC Champions League Elite โดนทีเด็ดคาวาซากิฟรอนตาเล่จากญี่ปุ่นมาบุกยิงรัวท้ายเกมคาบ้าน ศูนย์ประตูต่อสาม ทำให้บุรีรัมย์ยังมี เจ็ด คะแนนหล่นมาอยู่อันดับที่ เก้า เท่ากับอันดับที่ สี่ถึงหก ที่มี เจ็ด คะแนนเท่ากัน แต่ประตูได้เสียบุรีรัมย์เป็นรองทำให้บุรีรัมย์ต้องลุ้นในอีก สาม เกมสุดท้ายเพื่อโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เริ่มที่เกมเยือนยะโฮส่วนฟรอนตาเล่มี เก้า คะแนน อยู่อันดับที่ สาม สี่สโมสรไทยจะไปได้ไกลแค่ไหนในระดับเอเชีย อย่าลืมมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ ไอซ์เดีย ที่ YouTube ช่อง nine stadium แล้วเจอกัน